วันนี้จะมาสอนเล่นกีตาร์นะครับ แบบง่ายๆนะครับ ใครๆก็เล่นได้นะครับ เพลงอยากเริ่มต้นใหม่กับคนเดิมนะครับ ของ INK WARUNTORN นะครับ
เธอรู้ไหม ที่ฉันยังไม่รักใครที่จริงแล้ว ฉันนั้นพร้อมเริ่มต้นใหม่ แต่ฉันอยากเริ่มต้นใหม่กับคนเดิม
ครับ สวัสดีครับ วันนี้จะมาสอนเล่นกีตาร์นะครับ แบบง่ายๆนะครับ ใครๆก็เล่นได้นะครับ วันนี้จะมาสอนเพลงอยากเริ่มต้นใหม่กับคนเดิมนะครับ
Okay.
ของ INK WARUNTORN นะครับ
ที่บอกเลิกวันนั้น ฉันไม่ได้ตั้งใจ
เพลงนี้นะครับก็จะอยู่ในคีย์ D นะครับ ก็จะมีคอร์ด D นะครับ E minor นะครับ F sharp minor นะครับ G นะครับ A นะครับ แล้วก็ B minor นะครับ นะครับ ก็จะมีคอร์ดที่จับยากด้วยกันนะครับ ก็2คอร์ดนะครับ ก็จะเป็นคอร์ด F sharp minor นะครับ ซึ่งต้องจับทาบนะครับ แล้วก็ B minor ซึ่งต้องจับทาบนะครับ ก็ถ้ายังจับไม่คล่องนะครับ แนะนำให้ทาบไป3เส้นก่อนนะครับ อย่างนี้นะครับ แล้วก็ใช้2เส้นนะครับ ค่อยๆกดนะครับ ยังไม่ต้องทาบถึงสาย6ก็ได้นะครับ นี่ ก็จะเป็น F sharp minor นะครับ ส่วน B minor นะครับ ถ้าเรายังทาบไม่ได้จริงๆนะครับ ก็จับเป็นแบบนี้ก่อนก็ได้นะครับ สาย1นะครับ ยังไม่ต้องทาบนะครับ ทั้ง2คอร์ดนะครับ ทั้ง F sharp minor นะครับ และ B minor นะครับ ถ้าเราไม่ได้จับเป็นคอร์ดทาบนะครับ ทาบทั้งหมดนะครับ เราก็ ตอนดีดนะครับ เราก็ไม่ต้องดีดสายบนนะครับ ที่เป็นโน้ตตัวเบสตัว F sharp แล้วก็ B minor นะครับ เพราะว่าเราไม่ได้กดไว้นะครับ ถ้าเราดีดช่วงสายบนเนี่ย มันก็จะผิดคีย์นะครับ ฟังดูไม่ค่อยเพราะนะครับ ครับผม แต่ในเพลงนี้นะครับ ก็จะมีคอร์ดนะครับ ที่ไม่ได้อยู่ในคีย์ D นะครับ อยู่ 4 คอร์ดนะครับ ก็จะมีคอร์ด A minor นะครับ คอร์ด D7 นะครับ คอร์ด G minor นะครับ หรือว่าเราจับ3นิ้วก็ได้นะครับ แล้วก็อีกคอร์ดหนึ่งนะครับ คอร์ด F sharp นะครับ นะครับ หรือว่าจับ3นิ้วก็ได้นะครับ มันจะเหมือน F sharp minor นะครับ เพียงแต่ว่าเราใส่นิ้วกลางลงไปนะครับ นะครับช่วง F sharp มีแค่นิดเดียวนะครับ 4 คอร์ดนี้นะครับจริงๆไม่อยู่ในคีย์ D นะครับแต่ว่าเอามาใส่กับเนื้อร้องเพลงนี้นะครับก็เข้ามากๆแล้วก็เพราะมากๆนะครับหลังจากที่เรารู้จักคอร์ดทั้งหมดในคีย์ D ในเพลงนี้ไปแล้วนะครับต่อไปนะครับจะเป็นวิธีการดีดนะครับวิธีการดีดนะครับก็ง่ายๆนะครับก็จะดีดแบบ ลงลงขึ้นลงขึ้นลงลง นะครับ อีกทีนะครับ ลงลงขึ้นลงขึ้นลงลงนะครับแล้วก็เปลี่ยนคอร์ดนะครับ นะครับก็จะดีดแบบนี้ทั้งเพลงนะครับแต่ว่าในคลิปนี้นะครับผมก็จะใส่ลูกเล่นเข้าไปนิดนึงนะครับ ช่วงวิธีการดีดนะครับจะทำให้ มันมีความรู้สึกกระชับนะครับแล้วก็เหมือนเราเล่นเป็นโน้ตเบสมากยิ่งขึ้นนะครับโดยการอุดสายนะครับเดี๋ยวผมจะลองเล่นให้ดูแบบธรรมดาก่อนนะครับ นะครับอันนี้คือแบบลงลงขึ้นลงขึ้นลงลงนะครับธรรมดาเลยนะครับต่อไปนะครับจะเป็นวิธีการดีดแบบอุดสายเข้ามาผสมนะครับ นะครับเห็นไหมครับว่ามันทำให้การดีดของเรานะครับรู้สึกกระชับขึ้นโยกขึ้นแล้วก็มีเสน่ห์มากยิ่งขึ้นนะครับโอเคนะครับเดี๋ยวเราจะไปเล่นนะครับพร้อมกันเลยนะครับสำหรับเพลงอยากเริ่มต้นใหม่กับคนเดิมนะครับโดยผมนะครับจะดีดแบบ2วิธีสลับกันไปนะครับแต่ว่าเพื่อนๆอาจจะใช้วิธีการดีดวิธีใดวิธีหนึ่งท่อนไหนยังไงก็ได้นะครับซึ่งมันไม่ได้ถูกผิดนะครับก็ถนัดวิธีไหนนะครับอยากได้ท่อนนี้เป็นดีดยังไงท่อนยังไงก็ลองใส่เอาเองเลยนะครับโอเคครับเดี๋ยวเราไปเล่นพร้อมกันเลยนะครับ
ฉันผิดไปแล้ว ตอนนั้นที่พูดอะไรไม่ทันคิด จะขอแก้ตัวก็คงไม่มีสิทธิ์ มันก็ถูกแล้วใช่ไหม ที่ต้ คร่ำครวญแบบนี้ เธอรู้ไหม ที่ฉันยังไม่รักใครที่จริงแล้ว ฉันนั้นพร้อมเริ่มต้นใหม่ และฉันอยากเริ่มต้นใหม่กับคนเดิม ที่บอกเลิกวันนั้น ฉันไม่ได้ตั้งใจ ที่ตอนนั้นฉันเคยพูดไปเพราะใจร้อน ที่บอกเลิกวันนั้น รู้ไหมฉันเสียใจ ขอได้ไหมขอเริ่มต้นใหม่เพราะฉันไม่พร้อมรักใครนอกจากเธอ ฉันเข้าใจแล้ว ว่าฉันนั้นรักเธอมากกว่าที่คิด เธอขอคืนดีไม่รู้ว่ามีสิทธิ์อย่างนั้นไหม ต้องทำอย่างไร ให้เธอคนเดิมกลับมา เธอรู้ไหม ที่ฉันยังไม่รักใครที่จริงแล้ว ฉันนั้นพร้อมเริ่มต้นใหม่ และฉันอยากเริ่มต้นใหม่กับคนเดิม ที่บอกเลิกวันนั้น ฉันไม่ได้ตั้งใจ ที่ตอนนั้นฉันเคยพูดไปเพราะใจร้อน ที่บอกเลิกวันนั้น รู้ไหมฉันเสียใจ ขอได้ไหมขอเริ่มต้นใหม่เพราะฉันไม่พร้อมรักใครนอกจากเธอ ที่บอกเลิกวันนั้น ฉันไม่ได้ตั้งใจ ที่ตอนนั้นฉันเคยพูดไปเพราะใจร้อน ที่บอกเลิกวันนั้น รู้ไหมฉันเสียใจ ขอได้ไหมขอเริ่มต้นใหม่เพราะฉันไม่พร้อมรักใครนอกจากเธอ